วันนี้จะมารีวิว แผงโซลาร์เซลล์นะครับ LED ตัวที่เราซื้อมาคือตัว 120 วัตต์นะครับ แบบมีรีโมท ตัวนี้นะครับ 560 บาท ส่วนของครับได้มาแล้วสดๆร้อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะของดูด้านใน พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดของดูด้านในพร้อมกันนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ของแถมที่ให้มานะครับ ก็จะมีหนึ่ง อุปกรณ์ยึดติดนะครับ มีน็อตแล้วก็มีฐานมาให้ ส่วนตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เหล็กแท่ง ยึดติดนะครับ ตรงแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าแผงหลอดไฟ เหล็กก็ถือว่า ขนาดแข็งแรงนะครับ สีขาวอย่างดี ส่วนตัวนี้ก็เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็ผมหน้าตาขนาด ความยาว ถือว่า มีความยาวแล้วก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ จะมีซีล กันกระแทกครับ พร้อมให้อีกชั้นหนึ่ง อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นานเกิน 5 ปี สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมได้อย่างดี ทนแดด ทนฝน ทนร้อน ทนหนาว ไฟที่ผมสั่งมานะครับ 120 วัตต์ หากชาร์จได้เต็มที่จะใช้งานได้ทั้งคืนยันสว่างนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการชาร์จ เหมาะแก่การติดตั้งกลางแจ้งและบริเวณแสงแดด สาดส่องเข้าถึงนะครับ นี่ครับผม ถือว่ามีขนาดใหญ่และน้ำหนัก ถือว่าหนักมาก เดี๋ยวเรามาดูของ ด้านในซีลกันกระแทกแล้วก็ทดสอบกันนะครับ นี่นะครับผม แผงไฟ LED จะมี 3 แผงให้ด้วยกันนะครับ นี่ครับผม 3 แผง แล้วก็จะมีช่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในตัว แล้วก็ รูสำหรับยึดน็อต แล้วก็สวิตช์ off on นะครับ ปิดเปิด เดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดไฟนะครับ นี่นะครับ ผมจะกด off ให้ดู นี่ครับความสว่าง เดี๋ยวดูแสงไฟที่ขอบโต๊ะนะครับ ถือว่าสว่างมากนะครับผม ส่วนด้านหลังก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับผมความสว่าง สว่างมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ ในราคา 560 บาท สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ